สวัสดีชาว slamdunk ทุกคนนะครับก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะโอเควันนี้เป็นนัดของคาคุตะนะครับเป็นแค่ช็อตเด็ดๆช็อตสวยๆปั่นๆของคาคุตะนะซึ่งผมไม่รู้มาทำได้ไงเหมือนกันเนาะแล้วก็มีแบบ vs 1ต่อ1บางช็อตให้ดูด้วยนะครับโอเคไหม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแต่ก่อนจะไปรับชมครับผมมีร้านขายเสื้อบาสดีๆมาแนะนำเพื่อนๆร้านนี้เลยดูเดสปอร์ตซึ่งต้องบอกว่า มีเสื้อ slamdunk สวยๆมากมายนะครับแล้วก็ยังมีเสื้อ NBA อีกนะเสื้อบาสนี่มีทุกชุดนะโอเคไหมโอเคลิงก์ก็สั่งซื้อก็อยู่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่เลยแนะนำตัวใหม่ครับสวยมากตัวนี้ โอ้ฮอตฮิตมากครับเสื้อ slamdunk ตัวใหม่ของดูเดสปอร์ตยังไงก็ไปซื้อกันด้วยนะฮะ บอกว่ามาจากช่อง PLUEMSTEAK นะครับเขาก็จะมีสิทธิพิเศษให้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดเข้าไปดูนะครับโอเคมาที่คากุตะเลยนะครับโอ้จังหวะนี้หมุนไปหนึ่งทีแล้ว <laughs> ดูเพื่อนๆเห็นทันใช่ไหมเมื่อกี้ คือแม่งแบบถอยไปครึ่งสนามเว้ยแล้วก็หมุนตัวมาหมุนตัวมา <laughs> แล้วเข้าไปทำแต้มเว้ยทำได้ไงวะโคตรปั่นอ่ะจริง ปั่นมาก โอ้ย rebound ได้อีกอ่ะก็เป็นช็อตเล็กๆน้อยๆแหละนะครับเพื่อนๆดูมันเลี้ยงดูมัน ดูฮะ แล้วคืออีกฝั่งไม่ได้เล่นอ่อนแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมแต่ว่าคือเขาไม่ตามไปอยู่แล้วนะตามไปทำไมให้มันเล่นไป อุ้ยชนเซลแล้วโอ้เก็บบอลได้นี่คากุตะแล้ว3แต้มโอเคเดี๋ยวเราไปดู1ต่อ1บางช็อตของคากุตะกันเลยนะครับโอ้จังหวะนี้วืดไปฮะแต่ยังไงต่อเก็บบอลได้ครับวิ่งออกมาแบบดื้อๆไม่กลัวโดน steal เฮ้ยแต่เขามีทักษะการเล่นที่ดีนะเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้ เชียร์ชุดลงครับชนะไปเลย <laughs> โอ้ คาคุตะเจอคิโยตะครับนะ เอาดิตบไปดิโถ โถอะไรล่ะนี่หมุนลอกไปแล้ว เรียบร้อยอันติ หน้ามันเหมือนหมีเหมือนกันนะ หมุนไปดิเอาแล้วชนแต่ยังไงแต่ชูดลงอะดิเซนเตอร์กูก็ชูดได้นะครับอ๋อต่อไปเจอจิน คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเพื่อนๆก็ฮาๆปั่นๆไปแล้วกันเนาะสำหรับเอาใจแฟนคากุตะบ้างนะโอ้ยเต็มๆดิเต็มๆดิ <laughs> เต็มๆหน้าเลยฮะ หมุนเอาตบไปดิตบไปดิตบไปดิ โธ่ นี่หมุนไปโอ้ยโล่งดิเงี้ยสบาย สบายเลย <laughs> โอ้ก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> ตลกว่ะอุ้ยอุ้ยยังไงต่อโอ้โห คือไม่มีทางชนะกูได้หรอกคาคุตะบอก นี่ของจริงนี่นำไป4แต้มอ่ะ10-6เอาไล่ตามมันตอนไหนวะ อะไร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  คาคุตะโหแสงสีฟ้านะเพื่อนๆฟูจิมะแสงสีเขียวใช่ไหมตัวนี้แสงสีฟ้านะฮะแล้วก็ถุยชนะไป20-15เนี่ยโอเคไปดูมากิบ้างมากิก็ทำไมมากิแล้วทำไมอ่ะ pro player คาคุตะนะฮะ เอาไปเถอะเอาไปเถอะกูไม่จำด้วยเอาดิกูอยากโชว์เหนือนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงปะโถ โอเคครับเพื่อนๆถ้าใครเพิ่งเข้ามานะครับเป็นคลิปแรกหรือว่ายังไงแต่ว่าดูตั้งนานแล้วแต่ยังไม่กด subscribe ให้ PLUEMSTEAK GAME MOBILE เนี่ยก็กดให้ทีนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคไหม นี่มาดิมาดิอะโถอะโถมาดิโถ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  มันชูตต่อหน้าอย่างงี้มึงดูถูกเกินไปแล้วนะมากิ ใช่ไหมล่ะนี่เลยอัพตาม step เดิมปะโถ 1-1 คือที่สุด ยังไงต่อ หมุนตัวไปดิแสงสีฟ้าหมุนไปแล้วชูดเลยดิ อะโถไม่ลงแต่กู rebound เก่งกว่ามึงแล้วไงต่อ ulti ไปเลยโถตบไม่โดน ตุ้ย บอกแล้วคาคุตะโหดสุด ใครว่าคาคุตะกากนะครับคิดใหม่นะครับ แล้วยังไงต่อเอาชูดอีกแล้ว เอ้ยปะโถประมาทกูเกินไป มันชูดต่อหน้าอย่างเงี้ย เอานี่ของจริงนี่ดู <laughs> หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ